กราบสวัสดีครับ ผมวายควันหอมวันนี้ท่านผู้ชมเราจะมาประกอบเครื่อง VR กันนะครับนี่ นะเดี๋ยวสำหรับใครที่ ผ่านมาแล้วลืมว่ามันประกอบยังไงคือเครื่องตัวเนี้ยก็คือรื้อหมดเลยนะรื้อหมดรื้อทุกอย่างอะยกเว้นลูกปืนที่ผมเอาออกไม่ได้นะครับ ก็คือของ VRR คันนี้แหละ แต่ว่าลูกปืนบางส่วนเอาออกไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็ไม่ได้เสียแล้วมันก็ไม่ได้ดังนะครับก็เลยไม่มีปัญหาก็ไม่ต้องเปลี่ยน แข็งฝั่งนี้ก็ออกหมดแล้วเกียร์เกอร์ออกหมดเลยนะครับเอาออกหมดมาทีนี้เรามาเริ่มกันนะท่านผู้ชมนะครับก่อนอื่น คือเครื่องตัวเนี้ย ผมรื้อก็คือของลูกค้านะ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนลูกปืนด้วยนะครับสำหรับใครที่เปลี่ยนลูกปืนแล้วหรือว่าไม่ต้องการเปลี่ยนลูกปืนนะก็สามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้นะ อันนี้ลูกปืนที่ผมใช้เป็นของนาชินะปืนข้างข้อเนี่ยสองข้างของ VRR นะมันจะใช้เป็น 6305 นะครับทั้งสองข้างเลยนะ ที่เอาเข้าเนี่ยเอาเข้ามันก็มีอยู่ประมาณ 2-3 วิธีด้วยกันนี่แหละวิธีที่1ก็คือวางไปเงี้ยแล้วเอาค้อนต่อลงไปวิธีที่2คือการเอาไฟลนเนี่ยไฟลนขอบข้างๆตรงเนี้ยเพื่อให้มิเนียมมันขยายตัว แล้วก็ยัดลูกปืนลงไปแบบง่ายๆและอย่างที่3คือการฉีดไนโตรเจนเหลวนะครับ เอาลูกปืนเนี่ยไปจุ่มในไนโตรเจนเหลวเพื่อให้เหล็กมันหดตัวแล้วมันจะยัดเข้าไปง่ายหนึ่งใน3วิธีนี้ที่ผมเลือกใช้คือกูใช้วิธีตอกลงไปเพราะกูก็ไม่มีไนโตรเจนเหลวนะ และการที่เราใช้แก๊สเป่าอ่ะใช้แก๊สเป่าตรงเนี้ยมันทำให้มีเนียมส่วนอื่นมันร้อนไปด้วยนะครับ แล้วมันจะใช้เวลานานกว่ามันจะเย็นเราไม่ต้องการที่จะมาเสียเวลาตรงนั้นนะซึ่ง การตีลูกปืนเข้าอ่ะมันก็ไม่ได้มีข้อเสียถึงขนาดที่ว่า ตีข้อเหวี่ยงเหมือนอย่างนั้นไม่เหมือนกันนะครับมันบางคนก็บอกว่าตีเข้าไปแล้วมันจะสึกมั่งมันจะอะไรมั่ง คือถ้ามันไม่มีมันก็ต้องใช้ถูกป่ะมันก็ต้องอย่างนี้แหละ อีกวิธีหนึ่งคือการดูดลูกปืนเข้านะครับซึ่งวิธีเนี้ยไม่ค่อยได้พบเห็นกันหรอกผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันแต่คิดว่ามันดูดเข้าได้ นะเวลาเราจะใส่ลูกปืนแล้วก็ชโลมน้ำมันตามขอบนี้นะครับให้มันเข้าไปง่ายๆนะ แข้งก็อย่าลืมทำความสะอาดด้วยนะครับ เวลาตอกนะจะตอกเข้านะต้องหันเนี่ย หันด้านเสื้อสูบนะเข้าหาหน้าเราอย่างนี้นะครับเพราะว่าเวลาเราวางค้อนตรงเนี้ย มันจะได้ไม่โดนขอบต่างๆตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเราหันแนวนี้ เนี่ยโอกาสที่ค้อนมันจะพลาดโดนตรงเนี้ย มันเยอะนะ ถ้าใครมือแม่นก็ได้ถ้าใครมือไม่แม่นก็อย่างนี้หันจับเข้าหน้าเราอย่างนี้แล้วก็ตอกลงไป ตอกเนี่ย ตอกอันไหนมันเบี้ยวขึ้นมาก็ตอกลงไปนะ เนี่ย ไม่ใช่ตอกโบ๊ะลงไปไม่นะ ค่อยๆตอกนะครับค่อยๆตอกค่อยๆไล่ นะเสียงกระทบกับมีเนียมและแสดงว่ามันเข้าไปสุดแล้วนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนลูกปืนตัวนี้นะเตอร์ใช้ 6304 และใช้ตัว Z ด้วยนะ อันเนี้ย 6304Z เนี่ยตัวเนี้ยมันจะมีข้อดีคือมันจะกันน้ำมันรั่วได้ระดับหนึ่งนะ แต่อย่างเห็นไหมมันจะมีฝาปิดลูกปืนเนี่ยสองฝั่งให้เราออกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งไหนก็ได้ แกะออกมาแล้วมันจะมี คราบจระบีนะครับถ้าใครซีเรียสก็สามารถล้างออกได้ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ให้เราเอาด้านที่มีฝาปิดเนี่ยไว้อย่างนี้นะ แล้วทีนี้เราต้องต่อลงไปนะครับให้เราใช้ลูกบล็อกกับด้ามต่ออย่างนี้ต่อลงไปเพราะว่าแข้งมันอยู่ลึกนะครับ ตอนนี้แม่งไม่เข้าละ พอมันไม่เข้าเนี่ยให้เรา ตอกตรงที่มันยื้อออกมานะครับ ตรงไหนที่มันกระดกให้เรายัดมันลงไปนะ เสียงมันสุดแล้ว สุดแล้วก็สุดแล้วนะครับก็เท่านั้นทีนี้อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกัน โอเคสุดนะครับ นี่นึกจะเข้าก็เข้า ราวรังคัดเนี่ยมันจะมีตัวนี้ปิดด้วยนะครับ แล้วก็น็อต2ตัวเลยนะเป็นหัวแฉกนะ ถ้าใส่ถูกมุมมันจะพอดีนะครับถ้าใส่ผิดมันจะไม่พอดีนะ เดี๋ยวมาเอาลูกปืนข้างข้ออีกข้างเข้า สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากสนับสนุนผมนะครับตอนนี้ทาง YouTube เนี่ยเขามี ผลิตภัณฑ์ให้ยูทูบเบอร์แต่ละคนเนี่ยสามารถแปะผลิตภัณฑ์แล้วก็แปะลิงก์ไว้ที่ YouTube ได้นะครับคือมันจะขึ้นตรงนี้ เนี่ยมันจะขึ้นช่วงมุมขอบตรงเนี้ย ซ้ายล่างตรงนี้นะครับผลิตภัณฑ์นั้นท่านผู้ชมสามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ผมแปะไว้ให้ได้นะครับอันนั้นจะเป็นการสนับสนุนผมทางอ้อมเลยด้วยนะ ในการที่ท่านผู้ชม คลิกซื้อสินค้าที่ผมแปะไว้ตรงนั้นน่ะ ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นตรงนั้นด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ที่ว่ามันน่าสนใจไว้ให้นะครับ แล้วก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้ถือว่าสนับสนุนผมอีกทางด้วยแล้วกันนะครับ ช่วยๆกันนะช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้ลำบากผมแย่ครับผมแย่ช่วงนี้ เดี๋ยว คุยเพลินไปหน่อยเดี๋ยวเช็ดตรงนี้สะอาดก่อน ขั้นตอนต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่เกียร์กันนะ คว่ำอย่างนี้ อยู่ในลักษณะอย่างนี้นะ อันนี้จะเป็นแกนสเตอร์นะครับ ให้หันขึ้นอย่างนี้ แล้วนี่เป็นแกนคลัตช์นะ หันลงอย่างนี้นะครับ มันก็จะฝืดๆหน่อยนะ แน่นๆหน่อย บางอันก็จะลงง่ายนะครับ นี่เราก็ตอกเบาๆ มันจะลงไปแล้ว ทีเนี้ยพอมันลงไปแล้วเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยได้ศูนย์เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นต้องตอกซ้ายทีขวาทีนะ
นี่เขาเรียกว่ากระเด้าคู่ กระเด้าคนนี้ที กระเด้าคนนี้ที
อย่างนี้ อ่ะ นี่คือลงไปสุดแล้ว เรามาเช็คฝั่งนี้ดู นะครับ ลงสุด เราก็มาใส่ก้ามปูท่านผู้ชม ก้ามปูมันลักษณะอย่างเงี้ย จำง่ายๆเลยตัวแปลกๆเนี่ย แปลกๆตัวเนี้ยมันอยู่นี่ อยู่ฝั่งนี้นะครับ ที่เหลือตัวนี้จะอยู่ข้างล่าง เคยมีคนบอกผมว่าถ้าใส่ผิดมันจะใส่ไม่ได้ มันก็จริงแหละ แต่เราจะมานั่งใส่ผิดใส่ถูกทำไมล่ะใช่ปะล่ะ เราก็เรียงไปเลย อ่ะตัวนี้อยู่ข้างบนอย่างนี้ อ่ะนะครับ ทีนี้ให้ท่านผู้ชมใส่ราวนะ ใส่ราวก้ามปูอย่างนี้นะ ใส่คั่นไว้เฉยนะครับ ไม่ต้องไปใส่ตรงรูตรงนี้นะ ยังไม่ต้องใส่ในรูนะครับ ให้ใส่ข้างๆรูไว้อย่างนี้นะ เพื่อที่เราจะเอากระปุกเกียร์เนี่ยเข้าไป ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งเกียร์ว่าง ทีเนี้ยแน่นอนมันไม่ลงเราต้องตอกนะครับ แต่ว่าอย่าตอกตรงนี้นะ อย่านะ ใช้คำว่าอย่า
ยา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 
อย่าตอกตรงนี้ อย่าไปยุ่งกับตรงนี้ อย่าไปสะกิด อย่าไปโดนเลยเชียว จริงๆไม่ต้องตอกมันก็เอามือยัดเข้านะ แต่ว่ามันจะทุลักทุเลหน่อย ตัวนี้ต้องใช้ เครื่องมือช่วยนะครับ คือกดลงไปอย่างนี้ ให้กระปุกเกียร์โผล่พ้นมาเนี่ย นี่ผมใช้มือดันนะ อ่ะ เนี่ย เรียบร้อย อันนี้คืออยู่ตำแหน่งเกียร์ว่างแล้วนะ เห็นกันปะวะ อันนี้ตำแหน่งนี้นะครับ ตรงที่แหว่งไปคือตำแหน่งเกียร์ว่าง ให้ไอตัวล็อกตัวเนี้ยมาอยู่ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งเกียร์ว่างพอดีเป๊ะนะครับ ต่อมาให้เราเอาไอ้ราวเนี่ยราวก้ามปูเนี่ยออก แล้วดันก้ามปูเนี่ยขึ้นนิดนึง มันจะมีล็อกอยู่ เข้าล็อกปุ๊บ แล้วก็ใส่ ราวมันไป ตอกนิดนึง อันนี้เหมือนกันครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ เดี๋ยวไปใส่อีกทีนึง เราใช้มือเนี่ยนิ้วเนี่ย เอื้อมไปหยิบล็อกเกียร์นะครับ ตรงนี้ดันขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ดันในตัวข้างล่างเนี่ยเข้าล็อก มันจะมีล็อกเดียวนะผู้ชม ไม่มีหลายล็อกนะครับ ล็อกที่ใกล้เคียงมันจะมีแค่ล็อกเดียวเนี่ยที่เข้าง่ายมีล็อกเดียว แล้วก็เอาราวลงไป อ่ะเรียบร้อย ไปเชิญ เราต้องเช็คตำแหน่งเกียร์ว่างด้วยนะเวลาเราใส่ไปครบแล้วเนี่ยให้เราหมุน เกียร์อย่างนี้แล้วจับเกียร์อย่างนี้ มันจะหมุนอิสระนะครับตัวราวสเตอร์เนี่ยจะหมุนอิสระตัวนี้ก็เช่นกันก็จะหมุนอิสระเช่นกันนะครับ เนี่ย คือมันจะไม่ไปพร้อมกันแบบนี้มันจะต้องอยู่อย่างนี้หมุนใครหมุนมันอย่างนี้นะครับ เนี่ยซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ไม่ใช่ว่าจะไปพร้อมกันอย่างนี้ไม่ใช่นะถ้าไปพร้อมกันอย่างนี้คือไม่ใช่แล้ว นะครับ นะไม่มีเสียง เทียบกับของเก่าเป็นไงล่ะ อันนี้เป็นฝั่งเลขเครื่องนะครับแล้วต้องเอาข้อเหวี่ยงเนี่ยใส่ฝั่งนี้นะครับใส่ฝั่งเลขเครื่องนะอย่าไปใส่ฝั่งนู้นนะ อย่าไปใส่ฝั่งราวคลัตช์นะครับเพราะว่า เวลาเอาเข้ามันจะเข้ายากมากๆนะครับ ให้เอาเข้าอย่างนี้อย่าลืมชโลมน้ำมันกูเนี่ยอย่าลืม ยัดโบ๊ะลงไป มันก็จะลงปุ๊บน่ะยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ <laughs> ไม่ใช่ว่าลงแค่นี้แล้วจบนะยังนะครับ มันมีวิธีเอาเข้า ประมาณ4วิธี เหมือนที่ผมบอกข้างต้น1ตอกลงไป ตอกปุ๊บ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 คือใช้ค้อนตอกลงไปนั่นคือวิธีเก่าที่ผมเคยใช้2ใช้ ไนโตรเจนเหลวเหมือนเดิม ไอ้พวกไนโตรเจนเหลวเนี่ยก็คือจะชุบกับข้อนะครับ จุ่มเอาข้อเนี่ยไปจุ่มในไนโตรเจนเหลวเพื่อให้เหล็กมันหดตัวแล้วมันจะยัดแล้วมันลงไปเลย3ไฟเผา แต่ว่าวิธีใช้ไฟเผาเนี่ยไฟเผาจะเผาลูกปืนนะครับจะเผาเบ้าลูกปืนตรงนี้ เพื่อให้เหล็กขยายและยัดอันนี้ลงไปจะเข้าง่ายแต่ก็อย่างที่บอกมันจะร้อน นะครับมันร้อนแล้วเราทำงานเราใช้เวลานานกว่าว่ามันจะเย็นนะฮะทำงานอย่างอื่นลำบากไปด้วย 4อย่างสุดท้ายคือการดูดเข้าเป็นวิธีที่ยอดฮิตที่สุดนะครับที่ทำง่ายที่สุดแล้ว วิธีดูดเข้ามันจะมีตัวดูดอยู่นี่หน้าตาตัวดูดมันจะเป็นอย่างนี้ ตัวดูดเนี่ยเขาจะให้มา3เบอร์นะครับเขาจะให้ตัวดูดตัวนี้มา3เบอร์ เนี่ย น็อตตัวดูดตัวเนี้ย ไม่รู้เรียกอะไรก็เรียกว่าตัวดูดแล้วแหละมันจะมีดูดข้อ RC ดูดข้อ D แล้วก็ VRTZ นะครับก็จะเป็นเบอร์ไปมันจะมี3เบอร์ไม่แน่ใจว่าเบอร์อะไรอันนี้น่าจะเป็นประมาณ เบอร์14นะครับอันนี้จะ14อันนี้จะเป็นเบอร์เท่าไหร่วะ19มั้ง แล้วก็สอดเข้าไปอย่างนี้แล้วไอ้ตัวเนี้ยหมุนออกมา หมุนออกมาให้เยอะๆหน่อยนะครับ เพื่อว่าเราจะหมุนเข้าไปในตัวดูดอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะเรียบร้อย แล้วก็หมุนเข้าเห็นกันไหมวะ เนี่ยอย่างนี้ ถ้าท่านผู้ชมรู้สึกว่ามันปีนเกลียวให้หยุดทันทีนะครับ ไม่ว่าจะด้วยตัวดูดหรือว่าด้วยตัวที่ไว้ดูดตัวนี้ กูไม่รู้เรียกอะไร <laughs> นะท่านผู้ชมก็นึกภาพตามแล้วก็มองภาพตามแล้วกันนะครับ นะ ดันเข้าไปอย่าลืมชโลมน้ำมันนะครับเบอร์22นะครับประแจเลื่อนผมไปวางไว้ไหนไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> หาไม่เจอ นะ อันนี้ ถ้าเวลาเราดูดไปเนี่ยต่อให้เราตั้งศูนย์ตรงนี้ไม่ตรงนะครับมันดูดเข้าไปมันจะตรงมันเองนะ แล้วก็หมุนเข้าไปเรื่อยๆนะครับขันเข้าเรื่อยๆแค่นั้นเอง เวลาดูดนะครับให้ระวังข้อตรงนี้ด้วยนะให้ระวังก้านนะเพราะว่าบางทีดูดเพลินเนี่ยก้านมันชน พอก้านมันชนมันก็จะไม่เข้าแล้วมันก็จะงอนะครับ เราต้องดูดีๆด้วยนะไม่ใช่ว่าจะดูดอย่างเดียวนะ มันจะมีตำแหน่งที่เราสามารถวางก้านได้เนี่ยเราสามารถวางก้านได้แล้วปล่อยมือได้แล้ว เนี่ยถ้ามันสุดเนี่ยมันข้อตรงเนี้ยสุดแล้วเนี่ยมันจะดันไม่ไปแล้วแล้วก็ไม่ต้องไปฝืนมันนะครับ ถ้าฝืนเราจะได้งานเพิ่มทันทีเลยนะ อย่า แค่เข้าไปสุดแค่นี้พอนะครับ เอาฝั่งเกียร์มานะครับ กล้องเดินไปเนี่ย นึกว่าไม่เดิน เอาฝั่งเกียร์มาทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับพวกคราบกงคราบกาวตามแผ่นตรงเนี้ยเอาออกให้หมดนะ มันจะเหลือตามขอบนี้ไม่เป็นไรเพราะตรงนี้มันตันอยู่แล้วนะครับไม่ได้ใช้ กาวนี่แกะหลอดใหม่เลยนะเนี่ยส่วนมากผมทำเครื่องนะครับก็จะใช้กาว1หลอดต่อ1เครื่องนะก็คือเราจะใช้ใหม่ๆตลอดอะใช้ของใหม่ไว้มันจะดีนะครับ เนี่ยเนื้อกาวมันจะไม่เหมือนกันนะถ้าของใหม่มันจะเหลว ถ้าของเก่าอ่ะมันจะแข็งนะครับ มันจะจับตัวกันเป็นก้อนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เนี่ยแล้วก็แปะๆนะครับไม่ต้องไปทาจริงจังก็ได้ VRTZ เราไม่มีประเก็นกลางเหมือนพวกแดดนะครับ เนี่ยเราไม่ต้องชโลมเยอะนะเพราะว่าถ้าเวลาเรายิ่งใช้เยอะอะเวลาเราแปะแข้งไปมันจะซึมออกตามนี้นะครับ เอาแค่พอประมาณนะแค่แตะๆก็พอเนี่ยเงี้ยให้เป็นใหญ่ๆอย่างนี้นิดนึงนะครับ หรือว่าถ้าใครขี้เกียจแตะจะป้ายอย่างนี้ก็ได้เนี่ยป้ายละเลงงี้ได้นะครับแล้วแต่ถนัดเลย ส่วนสำคัญนะส่วนที่สำคัญที่เรา แบบสำหรับใครที่ขี้เกียจอ่ะขี้เกียจว่าจะทาแม่งหมดขี้เกียจแล้วแต่อยากว่าทาที่สำคัญพี่มันตรงไหนมั่งที่สำคัญสำหรับสองจังหวะเรานะครับมันจะมีแค่ตรงนี้ แค่ห้องข้อเหวี่ยงนะที่สำคัญเลยนะห้องข้อเหวี่ยง ตรงนี้ ช่วงนี้แค่นั้นนะครับแล้วก็รองมาคือห้องเกียร์ข้างล่าง ช่วงข้างล่างห้องเกียร์ตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ยข้างล่างเนี่ย น้ำมันเยิ้มแค่นั้นเอง ตรงนี้เพื่อไม่ให้น้ำมันเครื่องเข้าไปในห้องแข้งนะครับแต่ปกติมันก็ไม่เข้าอยู่แล้วล่ะ แค่ว่าส่วนสำคัญไงส่วนไหนมันสำคัญมั่งเนี่ยตรงระหว่างตรงเนี้ย balance เนี่ย balance กับห้องเกียร์เนี่ย มันก็ไม่สำคัญมากนะทาไว้ก็ดีไม่ทาก็ได้ แข้งฝั่งจานไฟ อึ๊บประกบลงไป ลืมอะไรป่ะเนี่ยกูเนี่ยลืมอะไรป่ะเนี่ย นะครับประกบลงไปงี้ ปาบเขาให้ ในกรณีที่มันไม่ลงนะแต่อันนี้ของผมลงนะครับให้ตอกตามนี้นะ ให้ตอก3จุดนะครับอย่าตอกนอกเหนือจากนี้นะให้ตอกตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่อย่างนี้ แล้วเอามือกดอย่างนี้ไปด้วยนะ เนี่ย นี่ยังลงไม่ค่อยดีนะครับ แต่ไม่ต้องตกใจ ถ้ามันลงไม่สนิทดีไม่ต้องไปตกใจมันนะครับให้ขันน็อตยัดอัดเข้าไปเลยน็อตเครื่องทั้งหมดของมัน เกือบทั้งหมดอันนี้หลงมา ทั้งหมดมันจะมีประมาณนี้ประมาณ10กว่าตัวนะครับผมจะไม่ใส่ให้ดูนะแต่ว่าจะบอกแนวไปแทนนะครับหัวน็อตเนี่ย นี่ดู หัวน็อตเนี่ย ถ้าใส่ถูกนะหัวน็อตมันจะโผล่ประมาณเนี้ยมันจะโผล่ประมาณนิ้วหน่อยๆ เนี่ยเงี้ยคือถูกนะครับ อันไหนก็ได้ตัวไหนก็ได้ใส่ไปเลยมันจะโผล่มานิ้วหน่อยๆ แค่นั้นเองแข็งแล้วต่ออะไรแล้วเนี่ยให้เราหมุนเข้าเวียงดูนะ นะครับ ดูว่าลื่นไหมถ้าลื่นก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันแล้วก็ถ้ามันมีส่วนไหนฝืด ก็ให้เคาะส่วนนั้นดูนะครับแต่ของผมไม่มีส่วนไหนฝืดนะ พุทว่าข้อท่านผู้ชมฝืดนะให้ตอกซ้ายขวาอย่างนี้นะครับ เอาน็อตรองหัวก่อนนะ แล้วตอกซ้าย ขวา แล้วแต่จะเรียกแล้วกัน นะตอกมันนะครับไม่ต้องตอกแรงนะให้ข้อเหวี่ยงพอขยับได้แค่นั้นพอ มาต่อมาเดี๋ยว เราจะใส่ซีลนะครับซีลสเตอร์ไม่เป็นที่อะไรที่ใส่ยากชิบหายผมไม่รู้ว่าเพราะอะไร พอใส่ฝั่งนี้ฝั่งนั้นปิ้น เราต้องจับอย่างนี้นะจับแล้วก็ตอกลงไปนะครับ เนี่ยเห็นนะขนาดจับยังปิ้นเลย ใส่ยาก ยิ่งใส่กับรถยิ่งยากบอกเลย แล้วก็ซีลแกนเกียร์ อันนี้ใส่ง่ายหน่อย จริงๆบางตัวนะเครื่องบางตัวแกนเกียร์แค่ดันก็เข้าแล้ว บางตัวก็ไม่เข้า เนี่ยมันจะฝืดละ ข้างข้อฝั่งนี้นะครับ พอเราใส่ซีลมันจะฝืดเป็นเรื่องปกตินะผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวใช้ไปมันก็ลื่น ใครจะทาจระบีหรือจะทา น้ำมันก็ได้นะ ไม่ทาก็ได้แต่ผมแนะนำว่าไม่ต้องทาเพราะทาแม่งลื่นบางทีมันปิ้นออกมาก็เพราะมันลื่นนั่นแหละซีลทุกจุดในเครื่องเราเปลี่ยนแล้วทีนี้เราสามารถเอาเครื่องขึ้นได้แล้วนะครับ